สมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้การนำของนายบุญสมทองศรีพลายประธานสมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยเหลือครูและบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ได้รับขวัญกำลังใจความปลอดภัยและสิทธิประโยชน์ที่พึงได้รับมาโดยตลอด ในปี 2553 เมื่อเหตุการณ์ทวีความรุนแรงมากขึ้น การลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐรายวัน รวมถึงครูและบุคลากรทางการศึกษา ถูกเข่นฆ่าอย่างโหดเหี้ยมจำนวนถึง 13 คนในรอบ 9 เดือน จึงเป็นแรงผลักดันให้สมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้จัดประชุมคณะกรรมการและผู้เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วน และมีมติที่ประชุมว่า ครูใต้มีความจำเป็นต้องเข้าพบนายกรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้องในรัฐบาล อันเป็นที่มาของการเข้าพบนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2553 และได้ยื่นข้อเสนอซึ่งสรุปได้ 3 ประเด็นคือ 1. ขอเสนอข้อเท็จจริง 2. ขอความเห็นใจและ 3. ขอความปลอดภัยนำมาซึ่งมติคณะรัฐมนตรีในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 14 กันยายน 2553 อย่างรวดเร็ว เกิดเป็นสิทธิผลประโยชน์แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา กระทั่งในปี 2556 เมื่อสมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้เล็งเห็นว่าผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์ทางการเมืองรวมถึงผู้เสียชีวิตจากความไม่สงบเนื่องจากการเข้าใจผิดของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งได้รับการเยียวยารายละ 7 ล้านบาท จึงมีการประชุมร่วมกันระหว่างทายาทผู้ได้รับผลกระทบและคณะกรรมการสมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้นำมาซึ่งการเรียกร้องเงินเยียวยาให้แก่ทายาทของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รายละ 4 ล้านบาท การเรียกร้องจากปี 2556 ถึง 2564 รวมระยะเวลาถึง 8 ปีนับเป็นเวลาที่ยาวนาน ในที่สุด ความทุกข์ทรมานแสนสาหัสของทายาทผู้ได้รับผลกระทบ ก็ได้รับการเยียวยา ขอขอบพระคุณกระทรวงศึกษาธิการในการดำเนินการเร่งรัดติดตามให้ความช่วยเหลือข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เสียชีวิตมาโดยตลอด ได้ออกประกาศเรื่องหลักเกณฑ์การช่วยเหลือเยียวยาครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้เสียชีวิตที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 พร้อมอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบรอบที่ 1 จำนวน 14 ราย โดยมีพิธีมอบเงินเยียวยาให้แก่ทายาทของครูจูหลิงปงกันโยมครูโรงเรียนบ้านกูจิงลือปะณโรงเรียนอนุบาลดอยหลวงอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2564 เป็นรายแรก และเพิ่มเติมอีก 13 ราย เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ณ สำนักงานศึกษาธิการส่วนหน้าอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี จึงเป็นความหวังของทายาทผู้ได้รับผลกระทบอีกจำนวน 168 ราย ซึ่งคาดหวังที่จะได้รับเงินเยียวยาในเร็ววัน สมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอคารวะทุกดวงวิญญาณของครุวีรชน ขอให้ดวงวิญญาณสู่สุคติโดยทั่วกัน 18 ปีสมาพันธ์ครูเคียงคู่เชิดชูครูชายแดนใต้